ออกมาแล้วฮะ ออกมาแล้ว หอมขนมปังร้านนี้มากๆเลย หิวเลย ตามไปค่ะ ทัวร์ลูกเป็ด ทัวร์นี้มี 30 กว่าคน จะบอกว่าแค่เริ่มก็คนสุดท้ายแล้ว ไปทำอะไรมาจ๊ะ
คาราเมลมัคคิอาโต้
ส่งตัวแทนหมู่บ้านไปซื้อสตาร์บัค อยากกินแต่เมื่อคืน มาซื้อที่สนามบินมิวนิก แล้วก็วิ่งตุบตับตุบตับตุบตับ ประตูแบบเนี้ยมันยากจัง ก็จะงงๆนิดนึง เหมือนเล่นเกม อึ๊บ เราเจออากาศจริงๆแล้วจ้า โอ้ย คุณเคยเหรอ คุณเคยยังไง คนสุดท้ายอีกแล้วครับเพื่อน นี่คืออากาศที่สนามบินมิวนิก โอ้ย เย็นจ้า เราออกมาจากตรงนั้นแหละ แล้วเราก็มาขึ้นรถตรงนี้แหละ
Merry Christmas
Merry Christmas
Merry Christmas ค่ะ
วันนี้รู้สึกทุกท่านจะ holiday mood กันหมดเลยเนาะ คือวันนี้ทุกท่านจะได้ไปเดิน Christmas market ค่ะ แน่นอน Christmas market ไม่ปิดนะคะ
ตอนนี้เรามาแวะปั๊มจริงๆ เข้าห้องน้ำ ปั๊มที่
อยู่ประเทศออสเตรีย เราออกมาจากเยอรมันมาสักพักละ
คาเฟ่ในปั๊มดูดีเชียว
มีการจัดการเรื่องของค่าผ่านทางนะเข้าประเทศเช็กค่ะ
เหนือ
ถึงไหนแล้วจ้ะ
ปรากซอย
ปักซอยยังไม่ถึงไหม
ยังไม่ถึงอ่ะ นี่คือสะพานชาว
มั่ว
ไม่ใช่อีกเหรอ ไม่โดนเหรอ
รีบอะ รีบอะเช้าตรงไหนก่อน
แล้วนี่มันคืออะไร นี่
นั่นน่ะนะมั่วสุดๆเชสกี้คุมลอฟ
มันคือภาษา เชสกี้คุมรอง
ได้โดนแน่ๆ เมืองที่น่ารักมากๆเลย น่ารักมากเลย ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากๆแล้วคนก็ น้อยมากๆอากาศกำลังดีด้วยอะ ไม่พูดละ เพราะว่าจะพูดก็พูดแค่สวย สวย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 น่ารักน่ารักน่ารัก น่ารักไปหมดเลยอะ น่ารักจังเลยอะ ถึงร้านอาหารแล้วนะครับฉันคิดถึงคุณที่เชสกี้คุมลอฟอะมีภาษาไทยด้วย มีซุปมีซุปแล้วเดี๋ยว มีปลาตรงนู้น
ตั้งไปก่อนนะ
บ่าย 2:30ยังก็5 โมงเย็น ตรงนี้คือ Christmas market ที่โอทาวแบบกระจุ๋มกระจิ๋มกระปุบกระปิ๊บมีต้นสนคริสต์มาสตรงนี้นะฮะ วันนี้วันที่ 25 คริสต์มาสพอดีเลย สวย สนจริงๆด้วย มีไวน์ร้อนแต่ว่าแก้วเป็นแก้วพลาสติกอยู่ตรงนู้น โอ้ยชั่วโมงเดียวไปพอได้ไงอะคะ3 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยอะค่ะ ครึ่งวันอะดีที่สุดค่ะ ถนนตรงนี้จะตรงไปปราสาทเชสกี้คุมลอฟซึ่ง สมาชิกมาอยู่ตรงนี้นี่เองคนเยอะอยู่เหมือนกัน อ๋อ ตรงนี้เองที่เขาบอกว่า มันไม่ใช่อิฐจริงนะจ๊ะ มันวาดรูปจ้ะ เป็นศิลปะนะจ๊ะ This is an art มีตรงที่เป็นสลักเนี่ยมันของจริงนะ แต่ตรงที่เป็นอิฐคือเป็น Illustrator หมด เฮ้ยในที่สุดเราก็มาถึงสะพานตรงนี้ ว้าว สวยอ่ะ ถ่ายอย่างนี้ก็ได้ สวยจังเลย จะจบแล้วสำหรับเชสกี้คุมลอฟ ในเวลา1 ชั่วโมง ก็ไม่ชะโงกนะ ก็บอกเลยว่าไม่ชะโงก เราเก็บไปถึงเดินได้ไปถึงจุดที่ เป็นมหาชนอยู่ ก็แล้วแต่แกจะ manage เวลา ทำได้อยู่แหละกลับพาเดินทางใหม่ เลาะ แม่น้ำไป น่ารัก สรุปว่าก็เลยได้เดินรอบๆเลยหนึ่งรอบถ้วน ดีงามแท้
นะคะโดยประมาณนะคะ10,600,000 คนค่ะ
ถึงแล้วสะพานชอ ดูพระจันทร์ดิพระจันทร์สวยมากเลย ทรงกฎด้วย ไป let's go.
นี่เราก็มาอยู่ในตลาดคริสต์มาส market ของปรากแล้วนะคะ คนเป็นล้านแสนแปด ขึ้นไปทำอะไรกันก็ไม่รู้ มาถึงสะพานชาลส์แล้วนะคะ เอาละ DJI โหมด Low Light อ้าวสะพานชาลส์ตอน1 ทุ่ม มืดตึ๊ดตือ เราต้องมาลูบตรงไหนหรอ
เนี่ย ไม่ใช่
ที่เราเคยอ่านในนิยาย เรามาถึงแล้ว แต่มืดตึ๊ดตือ สวยมากจ้า ก็ขอถ่ายไปเรื่อยๆ ในความมืดนี้เห็นอะไรก็เห็น เพราะตาปกติเนี่ยมองไม่เห็น มืดทั้งสะพานฮะ เราจะไปหาจุดที่แตะอะไรก็ไม่รู้เซนส์อะไรสักอย่าง เราจะได้กลับมาใหม่ เขาแตะกันตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ หาอยู่
จุดนี้เขาให้แตะ อธิษฐานเพื่อให้ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งที่จุดนี้ณสะพานชาล กรุงปราก ขอให้ได้กลับมาอีกนะครับ
ถึงที่พักแล้วโรงแรม Clarion Congress Hotel เลิศอยู่นะ ชอบจัง คุณหลินกำลังจัดการเรื่องห้องพักให้เราอยู่ แฮ่ได้พักแล้ว เหมือนอะไรคะ Clarion Congress Hotel Prague ก็เป็นเตียงแยกแบบนี้นะจ๊ะ บนเตียงเขามีอะไรให้ด้วยอ่ะเธอ นี่ มีลูกอมให้ด้วย <laughs> อยู่บนเตียงนะจ๊ะ น่ารักมากเลย ห้องสะอาดแล้วแบบใหญ่ดีนะ ตรงนี้น่านั่งเขียนหนังสือ มีที่แขวนเสื้อโค้ทด้วย ขอบคุณมากที่มีอ่างแช่ ขอแช่หน่อยเถอะ เมื่อยขามากๆ ดีมากเลย ห้องน้ำใหญ่โต เราอยู่ที่นี่กี่คืนนะ
2 คืน
เปิดข้างบนหน่อยสิ โอ้ มีแก้ว มีเซฟ